โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ใน ช่องจำหน่ายพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงสวนศักดิ์ศรีนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมนะฮะ ก็มีคณะเข้ามาเยอะนะครับผมก็ไลฟ์ไปทั้ง2เพจนะครับผม ทุเรียนเบตงแล้วก็จำหน่ายพันธุ์ ก็ ต้อนรับนะฮะ พี่ๆเขามาจาก สงขลานะครับผม เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับผม เข้ามาดู ต้นพันธุ์นะฮะ มาดู พ่อพันธุ์ทุเรียนนะครับผมนะฮะ แล้วก็ ฝนตกพอดี ก็ หลังฝนหยุดก่อน เดี๋ยวค่อยพาพี่เขาไปชมนะฮะว่าการเตรียมต้นพ่อพันธุ์เนี่ยที่ เราได้เคยนำเสนอไว้เนี่ยว่าเราเตรียมพ่อพันธุ์แบบไหนนะครับผมว่าพ่อพันธุ์แบบไหนถึงจะเหมาะในการขยายนะครับผมนะฮะ เหมือนต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ควรนะครับผม ก็บางท่านก็มีการจำหน่ายโดย อ้างว่าได้พันธุ์จากเรานะครับผมโอเคนะฮะต้องอธิบายนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับผมการที่ได้พันธุ์จากเราเนี่ยโอเคมันก็คือพันธุ์แท้เมื่อปลูกไปแล้วถ้ามันได้มีความสูงขนาดเนี้ยยังไงมันก็พันธุ์แท้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับผมก็อธิบายนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อย่างต้นอย่างนี้นะครับผมถ้าความสูงระดับนี้เนี่ย เขายังไม่เหมาะสมที่จะเป็นแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์นะครับผมนะฮะการที่เขาจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนี่ย เขาควรที่จะมีผลผลิตก่อนแล้วค่อยคัดนะฮะว่าต้นไหนเหมาะ ก็ต้องบอกว่า ผู้ที่ผลิตขายโดยการบอกว่าได้พันธุ์จากเราไปเนี่ย นะครับผมแล้วก็ปลูกขึ้นมาได้ระดับนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มีการขยาย มีการตัดยอดขายนะครับผมมีการตัดยอดขาย นะฮะยอดแบบนี้นะครับผมนะฮะก็มีมูลค่าแล้วนะครับผมยอดแบบนี้นะครับผมแบบนี้ก็มีเขาเรียกว่าตาหนึ่งก็มีราคาถึง3 บาทแล้วนะครับผมนะฮะถ้าปลูกของสวนศักดิ์ศรีนะครับผมก็ขอย้ำว่าถ้าปลูกจากแหล่งเราแล้วก็เขายืนยันได้ว่า เป็นพันธุ์ที่ได้จากสวน ศักดิ์ศรีนะครับผมก็คือพันธุ์แท้แต่ เราอยากจะแนะนำนิดนึงว่าความพร้อมของการเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยนะครับผมมันต้องมีการเตรียมการนะครับผมในการคัดสายต้นที่ดีที่สุดนะฮะ การคัดสายต้นดีที่สุดนะครับผมในการขยายยอด ออกมาจำหน่ายนะครับผมไม่ใช่ว่าต้นอย่างนี้ เราอาจจะมองว่ามันไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่าเราเห็นมาเลเซียนะครับผมที่เขาซื้อพันธุ์ไปนะครับผมเพราะว่าหนึ่ง อย่างที่เห็นก็คือว่าอายุมันจะไม่ยืนนะครับผม นะฮะอย่างหนึ่งที่เขาให้เหตุผลนะว่าอาจจะไม่ยืนแล้วก็อาจจะเลี้ยงยาก นะครับผม ก็ แล้วแต่นะครับผมก็ ถ้าจะซื้อพันธุ์เนี่ยนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่า มาชมนะฮะมาดูเรื่องราวก่อนนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจปลูกสายมาเลนะครับผมเพราะว่าสายต้นที่ดีๆเนี่ย มันไม่ได้หาง่ายนะครับผมลองสังเกตดูนะครับผมเพื่อนๆนะฮะว่า ถ้าได้มาเมืองเบตงแล้วเนี่ย ความเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เนี่ย นะ ที่นี่เนี่ยเราถือว่าที่นี่เราสามารถที่จะหยิบแล้วก็เอามานำเสนอได้ว่า เราขยายพันธุ์มาจาก ต้นแบบไหนนะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามชมเราอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับผมว่าสายพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงนะฮะ ที่เป็นมูซันคิงไม่ใช่เหลืองขมิ้นไม่ใช่กุนยิกนะครับผม ตัวนี้คือสายที่ได้รับการพัฒนาแล้ว ทรงผลมันจะสวยกว่า หลายๆด้านความเด่นมันมีหลายด้านที่ มันดีกว่ารุ่นเวอร์ชั่นเก่านะครับผม ครับผม ก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่พอที่จะเดินทางเข้ามาได้นะครับผมนะฮะก็ เข้ามาดูความเป็นพ่อพันธุ์นะฮะมูซันคิงนะฮะว่า ต้นพันธุ์ต้นพ่อมันเนี่ยหน้าตายังไงนะครับผมเขามีความแข็งแรงเขามีความพร้อมแบบไหนเรามีการคัดสายต้นแบบไหนในการผลิต กล้าออกจำหน่ายนะครับผมนะฮะก็ สำคัญนะครับผมต้นกล้าดีก็หมายถึงผลผลิตที่มันจะดีกว่านะครับผมอันนี้ เราก็ต้องยกเครดิตให้กับคนรุ่นก่อนๆนะฮะที่เขา ได้ เขาได้บอกกล่าวสิ่งพวกนี้ นะครับผมแล้วก็วันนี้ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ต้นทุเรียนเราแข็งแรงแล้วก็เรื่องของทรงผลมันมีลักษณะที่เด่นกว่าจริงๆนะครับผมนะฮะ เพราะว่าการขยายพันธุ์ ไม้ทุกอย่างมันก็ต้องมีเทคนิคมีขั้นตอนนะครับผมนะฮะ โอเคนี่ ก็ถ้ามาถึงสวนแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ เราจะต้อนรับอย่างแรกเลยก็คือทุเรียนนะครับผมที่เรามีการแช่เย็นเอาไว้ให้ได้ชิมนะครับผม พันธุ์ทุเรียนมูซันคิง พันธุ์ขมิ้นครับผม ขมิ้นก็คือกุนยิกครับผมนะฮะสวัสดีครับพี่ขมิ้นก็คือกุนยิกครับผมหรือว่า ทางโกลกหรือว่าทางโซนใต้เราเรียกมันว่าเหลืองขมิ้นนะครับผม นะฮะก็คือ มาเลเซียเรียกกุนยิกกุนยิกก็คือเหลืองขมิ้น นะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผมเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราคงต้องไป ชิงตลาดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม นะตรงนี้ เราถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่า ผลผลิตที่มันออกมาเนี่ย ผลสวย นะครับผมเขาเรียกว่าเบอร์กล่องเนี่ยมันก็ต้องมาจากต้นกล้าที่ดีนะครับผมวันนี้มาเลเซียผมบอกได้เลยว่ามันไม่สนใจเราแล้วครับผม มันก็เห็นว่า เราอยากปลูกอะไรมันก็ปลูกไม่ใช่ว่า มาเลเซียมันไม่ได้ห่วงพันธุ์นะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเขาก็ห่วงแต่ว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่า ทางบ้านเราเนี่ยผลิตอะไรออกไปนะครับผม ก็ติดตามเราได้นะครับผมสิ่งหนึ่งที่เป็นการการันตีที่สวนเราก็คือเราได้ลงวารสารนะฮะฉบับสีสีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของที่สวนนะฮะว่าเป็นมูซังคิง ได้รับเกียรติในการ เชื้อเชิญให้ไปประกวดทุเรียน โลกที่บ้านเขาอันนั้นก็คือเครื่องยืนยันว่า ผลผลิตของเราเนี่ยมันมีความชัดเจนขนาดไหน นะครับผมแล้วเราก็ผลิต ต้นกล้าทุกต้นนะฮะจากต้นที่เราคัดสรรแล้วว่ามันคือตัวมูซันคิงนะครับผมมันคือตัวมูซันคิง นะฮะ ก็ Wi-Fi อาจจะไปไม่ถึงนะครับผมถ้าโอกาสหน้า ถ้า Wi-Fi แรงกว่านี้เราจะพาไปชมข้างบน ที่มันเป็นตัวพ่อพันธุ์ นะครับผมว่าเรามีการ ขยายแต่ละกิ่งออกมาเนี่ยมัน มีที่มาที่ไปสามารถที่จะตรวจ สามารถที่จะย้อนกลับมาดูเราได้ โอเคครับผมงั้นก็คงขอการจบไลฟ์สดกันแค่นี้นะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็ ยังแวะเวียนมาได้นะครับผมตู้แช่เราก็ยังมีการเก็บทุเรียนไว้ อีกหลายหลายจุดนะครับผมนะฮะก็คาดว่า ก็ ยังเพียงพอในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมในช่วงฤดูกาลครับผมเพราะว่าก็เข้ามาเยอะนะครับผมวันหนึ่งก็เข้ามาเยอะมากนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับผมว่าอยากให้ชาวสวนมือใหม่ๆนะครับผมว่าหรือว่าสายกินทุเรียนได้มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของสายพันธุ์พวกนี้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับผม